ห้าอาวุธเริ่มต้นที่ดีที่สุดในเกม Roblox Dead Rails อันดับที่ ห้า ขวาน อาวุธเริ่มต้นของคลาส Survivalist ข้อดีคือ damage ระยะประชิดที่ค่อนข้างสูง อันดับที่ สี่ Revolver อาวุธเริ่มต้นของคลาสคาวบอย หรือสามารถซื้อได้ในร้าน gunsmith หน้าล็อบบี้ ราคา สองพัน ธบัตร อันดับที่ สาม ไรเฟิล สามารถซื้อได้ในร้าน gunsmith หน้าล็อบบี้ราคา ห้าพัน ธบัตร ข้อดีคือสามารถโจมตีระยะไกลได้รุนแรง อันดับที่สอง shotgun สามารถซื้อได้ที่ร้าน gunsmith หน้าล็อบบี้ ราคา สามพัน ธบัตร ข้อดีคือ damage ระยะใกล้โคตรแรง ข้อเสียคือ damage ระยะไกลโคตรเบา อันดับที่หนึ่ง Vampire Knife มีดแวมไพร์ ข้อดีคือสามารถดูดพลังชีวิตได้เมื่อโจมตี แล้วเพื่อนๆคิดว่าอาวุธชนิดไหนติดอันดับ ห้า อาวุธเริ่มต้นในใจเพื่อนๆบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย